โอ้ยเฮีย
อุ้ยแม่งเก
เกต
ไอเกดแม่ง
ไปหมดเลยเอาไปไป
เก็บพ่อมึงตายเหรอ 400กูลงไปทำไมเนี่ย
กี่ใบวะเนี่ย1 2 3 4
เออ ขอสัก100เองได้ปะ
5
พวกมึงนี่แม่ง
โอ้โห
โอ้ยแม่ง
500
ยังได้หกเลยมา500
เงินนี้กูต้องโอนไปให้แม่เนี่ย มึงอ่ะ
ชนะแล้ว
เฮ้
เฮ้ย
ย
เอาหมดเลย
แล้วกูล่ะแม่ง 20 บาทกู
บ๊ายบาย
ออน
ถ้าตอบเลยตอบเลย
กูตอบข้อสุดท้ายกูตอบงองูอ่ะ
แกเอาของไปเล่นไพ่หลายรอบแล้วอ่ะ
เออเหมือนกันแหละ
ที่บอกว่าอะไรอ่ะจำไม่ได้
ยังเลยอ่ะไม่ แล้วเมื่อกี้ที่เสียมันเป็นตั้งนี่ตังใครอ่ะไม่รู้เหมือน
ที่สื่อถึงอารมณ์ได้มากที่สุดอ่ะ
กูตอบงองูอ่ะ
กัน
เขาตอบว่า
ที่บอกว่าใช่ไหมคำสุดท้ายใช่ไหมอ่ะ
ผู้ชาย
เขาไม่มีแล้วไงเนี่ย
เนี่ยมันจะจำไม่ทำแล้ว